จิมมี่แค่ปักแม่เหล็กบนผนังก็ดึงคีย์หมายเลข4ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผนังให้แน่นอน จากนั้นเห็นเคเคลื่อนไหวแม่เหล็กช้าๆควบคุมคีย์อย่างระมัดระวังก่อนอื่นขับเคลื่อนช้าๆตามผนังด้านข้างทั่วไป จากนั้นขับเคลื่อนลงมาที่ตำแหน่งตรงกลางเหนือประตูเป็นทีละน้อย ทั้งกระบวนการต้องทำได้อย่างละเอียดอ่อนสุดขีดเพราะเขารู้จักดีว่าแค่มือสั่นเล็กน้อยเสียงที่คีย์ตกลงบนพื้นดังเจือจางก็เพียงพอที่จะตื่นนักรักษาความปลอดภัยที่อยู่นอกประตูทำให้ความพยายามของพวกเขาทั้งหมดเป็นโมฆะโชคดีที่จิมมี่ระมัดระวังในช่วงเวลาที่สำคัญนำคีย์ลงบนพื้นโดยไม่ทำให้เกิดเสียงได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ชี้แม่เหล็กไปที่ช่องว่างระหว่างประตูแค่ดึงเบาๆคีย์ก็ถูกดึงเข้ามาได้สำเร็จแต่ไม่คาดว่าเมื่อระทึกขันเขาพบว่าเขาทำผิดพลาดที่ตายตัวพวกเขากำลังติดอยู่ในห้องเก็บของในขณะนี้แม้จะได้คีย์มาแล้วก็ไม่สามารถเปิดประตูจากในได้สักนิดอย่างไรก็ตามนักขโมยที่แท้จริงไม่เคยถูกกับดักที่เรียกว่าเหนือความสามารถมีอิทธิพลเห็นเขาหยิบเชือกออกมาจากแขนเสื้อทันทีเสียบผ่านรูล็อกปล่อยให้มันตกลงบนพื้นช้าๆจากนั้นหยิบคลิปปากกาออกมาจากตัวขับให้เรียบทันทีต่อจากนั้นก็ขยับออกไปจากช่องว่างประตูฮุกเชือกได้อย่างแน่นอนจากนั้นดึงมันกลับมากันและปลายหนึ่งของเชือกมีร่องพอดีจะคลุมคีย์ได้เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเขาก็ผลักคีย์ที่มีเชือกผ่านช่องว่างประตูออกไปตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือดึงปลายอื่นของเชือกไม่หยุดทำให้คีย์ด้านนอกถูกยกขึ้นเป็นทีละน้อยจนกว่าจะตรงกับรูล็อกโดยไม่พลาดเล็กน้อยจากนั้นจิมมี่หยิบแป้นจี้ออกมาจากเสื้อที่เหมือนกระเป๋าเวทมนต์ของเขาจับกุมปลายคีย์ให้แน่นอนแค่หมุนตามเข็มนาฬิกาเล็กน้อยแค่ได้ยินเสียงกดดังประตูที่ล็อกตายก็ถูกเขาเปิดจากภายในได้อย่างมหัศจรรย์อย่างไรก็ตามสองคนนี้ไม่ได้รีบหนีเพราะขโมยรูปปั้นมูลค่าแสนแพงในพิพิธภัณฑ์คือเป้าหมายที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้แผนการที่วางแผนไว้อย่างระมัดระวังจึงเริ่มต้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการในขณะนี้ก่อนอื่นเห็นพวกเขาหยิบคีย์ออกจากรูล็อกก่อนจากนั้นใช้เทปปิดรูล็อกทันทีนี่คือการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นภายหลังที่ไว้เป็นทางออกสำรองจากนั้นจิมมี่หยิบบูมแรงออกมาจากแขนเสื้อคู่หูของเขามีคำถามเต็มหน้าสิ้นเชิงไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้สามารถนำมาใช้ได้ในอะไรแต่จิมมี่ไม่ได้อธิบายแต่เดินเข้าไปที่ห้องใหญ่โดยตรงโยนมันอย่างแรงจงใจกระตุ้นเครื่องตรวจจับแสงอินฟราเรดรอบๆรูปปั้นเมื่อสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นนักรักษาความปลอดภัยจึงตื่นตัวขึ้นทันทีในวินาทีถัดไปจิมมี่หลบซ่อนกลับไปที่ห้องเก็บของอย่างรวดเร็วใช้ฮุกเหล็กดึงประตูให้ปิดเงียบๆทันทีเร็วๆนี้นักรักษาความปลอดภัยพุ่งเข้าไปที่ห้องใหญ่เห็นรูปปั้นปลอดภัยไม่มีปัญหาก็ผ่อนคลายใจทุกคนจากนั้นกลับไปที่ตำแหน่งงานของแต่ละคนแต่ไม่กี่เวลาจิมมี่ใช้เคล็ดลับเดิมอีกครั้งเห็นเขากลับไปที่ห้องใหญ่อีกครั้งก็ใช้วิธีเดียวกันกระตุ้นสัญญาณเตือนภัยนักรักษาความปลอดภัยถูกตื่นเต้นอีกครั้งรีบวิ่งมานั่งตรวจสอบแต่รูปปั้นก็ยืนอยู่ที่นั่นอย่างปกติครั้งนี้หัวหน้านักรักษาความปลอดภัยโกรธมากเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ระบบสัญญาณเตือนภัยมีปัญหาเองวินาทีถัดไปก็จะปิดแหล่งไฟและนี่แหละก็เป็นกับดักที่จิมมี่วางไว้ทุกสิ่งนี้คือผลลัพธ์สุดท้ายที่เขาต้องการบรรลุ